สวัสดีเพื่อนๆสายสเตลลีดปลาช่อนคลองทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะเดินหาปลาช่อนคลองจากหลังบ้านสองชั่วโมงกว่าๆจนฟ้ามืดวันนี้จะได้ตัวหรือไม่กด subscribe เลย อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ปากทางบ้านเลยนะ น้ำเพิ่งขึ้นมานะ ฝนตกทั่วนะ ทีแรกแห้งเผือกเลยนะ พวกดูดออกนะ เพราะว่าฝนมันจะลงนะ สุดท้ายฝนไม่ลงตรงนี้นะ เฮ้ย ตัวเล็กอ่ะ เนี่ยไฟขึ้นบัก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 เลยนะ ตัวไม่ใหญ่นะ นะ ก็เลยเดินออกสำรวจ โอ้ยกิม กูว่าตัวนิ้วโป้งเนี่ยนะดูแล้วเนี่ย นะตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไม่ใหญ่นะ เห็นนะ นี่ร่องหน้าบ้านเลยนะ อ่ะเดินสักทีนะ น้ำมันตื้นนะ มันกัดแล้วมันแบบ กัดไม่เต็มอ่ะนะ ตัวมันไม่ใหญ่นะ อ่ะเอารอดกันเลย สี่โมงเย็นนะครับ มีเวลาสัก สองชั่วโมงนะ หน้าร้อนนี่ฟ้ามืดเร็ว เฮ้ย มืดช้านะ อาจจะได้ถึงทุ่มเลยนะ เดินถึงทุ่มนึงเลยนี่ยังยังมีแสงนะ อ่ะเริ่มดูช่วงเย็น นะครับ เดินแก้ ว่างหน่อยนะช่วงนี้นะ โอ้โห กัดไปแล้วนะกี้ตัวโดนตะเบ็ดด้วยนะ ยู่เลยนะเพราะกลัวผมสองกรัมนะ จะลอยมากนะ ต้องก่อช้านะ ถ้าสามกรัมจะลงเร็วนะ ถ้าน้ำแรงๆกลางคลองนี้คือ ก่อข้ามมาได้เลยนะ ไม่น่าเอาแล้วนะ โดนไปแล้วนะ กลับแล้วนะ ของขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนะ เอี อะไรอะ อยู่ที่เดิมนะ อยู่ที่เดิมนะ เหมือนมันมันฝังตัวอยู่นะ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ กัดอีกแล้ว เฮ้ยกัดแล้ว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 ของขึ้นเลยนะเดี๋ยวนะ เรียบร้อย เรียบร้อย จาน จาน <laughs> เออ ที่นะ นะ รถมาพอดีนะ จะปล่อยดีๆหน่อย <laughs> ปล่อยดีๆซะหน่อยนะ ดิ้นนะ อ่า นะเหยื่อยังใช้ได้อยู่นะ ยังไม่เสียนะ ขยี้สักหน่อยนะ ต้องก่อช้านะก่อช้ากว่าเดิมหน่อยนะ อ่ะเริ่มเอาแล้วนะเริ่มเอาแล้วนะ อันนี้ ริมริมตลิ่งลองดูนะร้อนๆเลยนะ พอเช้าลงมาหน่อยนะ มันอยู่ลึกนะลึกกว่าปกตินะ ที่ยังมีตัวนะ อ่า เห็นนะ โอเค <laughs> เยอะเลยนะ เปลี่ยนเป็นสามกรัมนะครับ น่าจะสามกรัมกว่าๆด้วยนะอันนี้นะ ตะกั่วนะครับมันจะลงได้ลึกกว่านะ เพราะเดี๋ยวผมจะกอลึกลงมาหน่อยนะ จากริมตลิ่งนะครับ มันจะลงง่ายนะ นะครับกอช้าๆจะลงนะ ผมจะหวังปลาที่อยู่ ข้างล่างนะครับ เพราะว่าสังเกตตะกี้คือกอออกมาข้างนอกนะครับมันถึงจะตามมากัดนะครับ ตามมากัดใต้น้ำ ฮะ แต้มเดียวนี่แหละ เออ แม่งอยู่ลึกอยู่อยู่ออกมาข้างนอก ลึกจากขอบตลิ่งอ่ะนะครับช่วงนี้น้ำมัน น้ำมันร้อนนะ นะถ้าน้ำเย็นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มันลอยเลยนะ ก่อลอยริมตลิ่งเลยนะถ้ามีตัวมันคว้าเลยนะ มันขึ้นนะขึ้นตลิ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าปลามัน มันอยู่ลึกนะ เห็นไหมกอสักหน่อยนะ ออกมาข้างนอกนะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีปลา เนี่ยกัดแล้วนะเรียบร้อยไง อัน <laughs> ตัวมันไม่ใหญ่นะ เห็นไหมคว้าเลยนะ อนาคตเป็นโลอย่างว่า
ยังไม่ตุ๊บเดียวเอง
<laughs> เล็กไป เล็กไป เอาสักสามสี่ขีดได้ ทำเค็มได้ ตามถนนมานะ คลองฝั่งนี้ก็น่าสนใจนะครับ เห็นไหมคลองมณี นะครับป้ายชื่อคลองมณี อ่ะเดี๋ยวมาดูนะฝั่งนี้นะ เลาะทั้งแนวนี่น่าจะโดนนะคิดว่านะ เดี๋ยวนะ อากาศเย็นแล้วนะ นะครับเช้าเช้านี่ดีกว่านะ เช้าดีกว่าเย็น นะครับ ถ้าว่าเป็นป่าย่านย่านนี้นะ เช้าเช้าอ่ะดีนะ เย็นมันเหมือนมันคนนะครับ พวกรถราต่างๆนะครับ ทั้งวันนะ อากาศถ้าเกิดแดดมันร้อนเผาทั้งวันนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ตกเย็นเท่าไหร่นะ มีวันนี้แล้วนะอยากอยากเดินนะเขาว่าปากกัดดีนะ <laughs> ผมว่าเช้าดีกว่า เช้ายังดีกว่าเสมอนะ โอ้โหเหี้ยชนปูนนะอย่างแรง ชนปูนอย่างแรงนะ ตีไล่สายก่อนนะ มีสายฟูนะดีนะชนปูนนะ โอ้โห กัดใหญ่ด้วยนะต้องปล่อยนะอันนี้มันกระโจนมาเลยนะเรียบร้อย โอ้โหกัดอย่างใหญ่เลยกี้ เห็นไหม กัดปลาย ปลายมือเลยนะ เออ เออทันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวทันไง
เฮ้ยเปิดหน่อยทันเดี๋ยวผมไปตะกี้ เฮ้ยท้ายได้ไอ้เอานี่ท้ายเดียวกับตะกี้ แหมปิดกล้องพอดีอดเลยอดช็อตเลย ตัวเสียเหยื่อเลยตัวเนี้ย อืมนะโฉบกลางน้ำเลยนะ เอ้ยเอาเปล่านี่เล็กอ่ะ นี่เล็กไปหน่อยนะ นี่เล็กไปหน่อยนะเล็กเกินขีดนะ เล็กเกินขีดไปหน่อยนะ ปล่อยไปนะ อืม นะเดี๋ยวจำไปเล่นหน้าบ้านหน่อยนะ หน้าบ้านนี่ค่อนข้างจะมีตัวนะลองตรงนี้สักหน่อยนะ โอ้โหกัดเลยไง อัน เอ๊ เขาเนี่ย เออ ไอ้ขีดน่ะ ขีดนี่ก็แหมที่ที่ได้ก็ประมาณนี้นะขีดนะ เนี่ยเล็กไปหน่อยนะขอปล่อยนะ <laughs> เล็กไปหน่อยนะขีดหนึ่งนะอ่ะนะก็น่าจะสุดเส้นทางนะครับเดินสักประมาณสามชั่วโมงนะครับฟ้ามืดพอดีปลามีนะครับปลาดีด้วยนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับน้ำน้อยนะก็คงจะต้องรอน้ำขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับปลามันจะขึ้นมาริมตลิ่งนะครับตอนนี้ตลิ่งมันมันแห้งนะครับแล้วก็ช่วงเช้าน่าจะดีกว่านะครับช่วงเย็นนี่ไม่ค่อยขึ้นนะครับมากัดก็หมดหมดเวลา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ได้ออกกำลังกายนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้กด subscribe แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ